ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าคุณได้รับเชิญไปพักร้อนบนเกาะส่วนตัวสุดหรูทะเลสีครามทรายขาวละเอียดคฤหาสน์ทรงโมเดิร์นที่ออกแบบมาอย่างล้ำสมัยอาหารรสเลิศแชมเปญราคาแพง และดนตรีแจ๊สที่บรรเลงคลอเบาๆตลอดทั้งคืนฟังดูเหมือนสวรรค์ใช่ไหมครับ แต่ถ้าผมบอกว่าบนเกาะแห่งนี้ ราคาของชีวิตคนมันถูกกว่าลายเซ็นบนเช็คใบหนึ่งเสียอีก ในตู้แช่เย็นขนาดใหญ่ หลังห้องครัวที่ควรจะเต็มไปด้วยเนื้อสัตว์ชั้นดีสำหรับปาร์ตี้มื้อค่ำกลับกลาย เป็นที่แขวนร่างไร้วิญญาณของแขกทีละคนทีละคน พวกเขาถูกห่อพลาสติกแขวนห้อยต่องแต่งแกว่งไปมาไม่ต่างจากตุ๊กตาที่ชำรุด รอการทิ้งและที่น่าขนลุกที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ คนที่ยังมีชีวิตอยู่กลับนั่งจิบไวน์เจรจาธุรกิจกัน ต่ออย่างหน้าตาเฉยราวกับว่าศพในตู้เย็นนั้นเป็นแค่เฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งที่เกะกะสายตา นี่ไม่ใช่แค่เรื่องราวของฆาตกรโรคจิตที่ไล่ล่าอยู่แต่มันคือเรื่องราวของความโลภที่กัดกินความเป็นคนจนไม่เหลือซาก เมื่อเงินตรามีค่ามากกว่าลมหายใจ และเพื่อนที่นั่งชนแก้วกับคุณเมื่อกี้อาจจะเป็นคนที่เอาพลาสติกมาคลุมหัวคุณในวินาทีถัดไปเพื่อแย่งชิงสูตรเคมีมูลค่ามหาศาล ยินดีต้อนรับสู่เกาะนรกที่สวยงามที่สุด และเลือดเย็นที่สุดใน 5 Dots for an Ox Moon ใครคือฆาตกร หรือจริงๆ แล้ว ทุกคนบนเกาะนี้ตายไปตั้งแต่วินาทีที่ก้าวเท้าเข้ามาแล้วกันแน่ เรื่องราวมันเริ่มต้นขึ้นด้วยบรรยากาศที่ดูเหมือนจะผ่อนคลาย แต่แฝงไปด้วยความตึงเครียดระดับร้อยริกเตอร์จอร์จสตาร์กมหาเศรษฐีเจ้าของธุรกิจอุตสาหกรรมได้เชิญกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งมาพักผ่อนที่วิลล่าหรูส่วนตัวของเขาบนเกาะที่ตัดขาดจากโลกภายนอกทุกอย่างดู perfect ทั้งสถาปัตยกรรมยุค 70 ที่เน้นรูปทรงเรขาคณิตสีสันฉูดฉาดและแฟชั่นสุดเก๋ไก๋ของเหล่าภรรยาไฮโซ แต่เป้าหมายที่แท้จริงของปาร์ตี้นี้ไม่ใช่การพักผ่อนครับแต่มันคือการต่อรองธุรกิจ แขกคนสำคัญที่สุดในงานนี้คือศาสตราจารย์ฟาเรนนักเคมีอัจฉริยะที่เพิ่งค้นพบสูตรเรซินสังเคราะห์ชนิดใหม่ ซึ่งว่ากันว่ามันจะเปลี่ยนโลกอุตสาหกรรมไปตลอดกาลมูลค่าของมันไม่ใช่แค่หลักล้านแต่มันคือ 3 ล้านดอลลาร์ในยุค 1970 นะครับ ลองคูณค่าเงินเฟ้อดูสิมันมหาศาลขนาดที่ซื้อเกาะนี้ได้ทั้งเกาะ จอร์จสตาร์กและหุ้นส่วนทางธุรกิจคนอื่นๆ พยายามตะล่อมขอซื้อสูตรนี้จากฟาเรน พวกเขายื่นเช็ค ยื่นข้อเสนอยื่นอนาคตที่สุขสบายให้แต่ปัญหาก็คือฟาเรนเป็นคนประเภทศิลปินในคราบนักวิทยาศาสตร์ เขาหยิ่งทะนงเขาบอกปัดทุกข้อเสนอด้วยความรำคาญ สูตรนี้เป็นของผม ผมจะทำลายมันทิ้งเมื่อไหร่ก็ได้ ถ้าพวกคุณยังไม่เลิกตอแยผม บรรยากาศบนเกาะเริ่มเปลี่ยนจากปาร์ตี้ไฮโซกลายเป็นบ่อจระเข้ทุกคนจ้องมองฟาเรน ด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปไม่ใช่สายตาของเพื่อนแต่เป็นสายตาของหมาป่าที่จ้องเหยื่อภรรยาของฟาเรนเองคือทรูดี้ก็ดูเหมือนจะเบื่อหน่ายกับความดื้อด้านของสามีเต็มทนเธออยากได้เงินเธออยากสบาย และเธอก็แอบมี something กับคนอื่นในก๊วนนี้ด้วยความสัมพันธ์ของตัวละครแต่ละตัวมันยุ่งเหยิงพันกันยั่วเยี้ยไปด้วยตัณหาและความกระหายเงิน นอกจากพวกนักธุรกิจและภรรยาแล้ว ยังมีตัวละครอีกชุดหนึ่งคือคนรับใช้และอิซาเบลเด็กสาววัยรุ่นลูกสาวของผู้ดูแลเกาะที่ดูจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่บริสุทธิ์เพียงหนึ่งเดียวท่ามกลางฝูงฉลามพวกนี้เธอวิ่งเล่นไปมามองดูพฤติกรรมของผู้ใหญ่ด้วยความไร้เดียงสา โดยไม่รู้เลยว่าความไร้เดียงสานั้นกำลังจะถูกย้อมด้วยสีแดงฉาน จุดแตกหักเริ่มขึ้นเมื่อความตึงเครียดพุ่งทะลุปรอทฟาเรน ประกาศกร้าวว่าจะไม่ขายสูตร และจะกลับบ้านเดี๋ยวนี้ แต่แน่นอนครับบนเกาะที่ไม่มีเรือมารับคุณจะหนีไปไหนได้ และแล้วศพแรกก็ปรากฏขึ้น ไม่ใช่ฟาเรนนะครับ แต่เป็นคนรับใช้คนหนึ่งที่บังเอิญไปเห็นอะไร ที่ไม่ควรเห็นหรืออาจจะเป็นแค่ความซวย ที่ดันมายืนขวางทางกระสุนร่างไร้วิญญาณถูกพบบนชายหาดท่ามกลางแสงแดดจ้าของเดือนสิงหาคมแทนที่ทุกคนจะกรีดร้องโทรเรียกตำรวจ หรือตื่นตระหนก ปฏิกิริยาของกลุ่มมหาเศรษฐีพวกนี้กลับทำให้คนดูอย่างเราต้องอ้าปากค้าง จอร์จสตาร์กและพรรคพวกปรึกษากันหน้าตาเคร่งเครียด ไม่ใช่เรื่องฆาตกรแต่เป็นเรื่องตำรวจ พวกเขากลัวว่าถ้าตำรวจมาตอนนี้เรื่องอื้อฉาวจะเกิดขึ้น การเจรจาซื้อขายสูตรเคมีจะล่ม และโอกาสทำเงินมหาศาลจะหลุดลอยไป เราจะทำยังไงกับศพดี คำถามนี้ถูกโยนขึ้นกลางวงสนทนา และคำตอบที่ได้คือ เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อน ใช่ครับคุณฟังไม่ผิดพวกเขาเอาศพของมนุษย์ห่อด้วยพลาสติกใสแล้วลากไปแขวนไว้ ในห้องเย็นขนาดใหญ่ ที่ใช้เก็บเนื้อสัตว์ราวกับว่านั่นเป็นแค่หมูบ่มแดดเดียวที่จะเอามากินเมื่อไหร่ก็ได้ ฉากนี้คือสัญลักษณ์ที่ทรงพลังที่สุดของหนังเรื่องนี้มันบอกเราว่าสำหรับคนพวกนี้ มนุษย์ไม่มีค่าอะไรเลยถ้าเทียบกับผลประโยชน์ ศพแรกกลายเป็นตุ๊กตาตัวที่หนึ่งที่ถูกเก็บเข้าคอลเลกชัน หลังจากศพแรกถูกเก็บเข้าตู้เย็นปาร์ตี้ก็ดำเนินต่อไป ดนตรีแจ๊สยังคงบรรเลงแชมเปญยังคงถูกเปิดแต่แววตาของทุกคน เริ่มระแวงกันเองใครคือฆาตกร ใครเป็นคนลงมือ แต่ไม่มีใครกล้าพูดออกมาตรงๆ เพราะทุกคนต่างก็มีฉลามติดหลังมีความลับสกปรกที่ไม่อยากให้ใครรู้ และแน่นอนเป้าหมายหลักยังคงเป็นศาสตราจารย์ฟาน คืนนั้นความตายก็มาเยือนอีกครั้งคราวนี้เหยื่อไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นตัวศาสตราจารย์ฟานเอง เขาถูกฆาตกรรมอย่างเงียบเชียบปริศนาจบลงแล้วใช่ไหม เจ้าของสูตรตายแล้ว ผิดถนัดครับการตายของฟาเรนเป็นแค่การเปิดกรงขังความบ้าคลั่ง เพราะตอนนี้ สูตรลับนั้นไม่มีเจ้าของและใครก็ตามที่หาแผ่นบันทึกสูตรนั้นเจอหรือใครก็ตามที่ทำให้ภรรยาม่ายของฟาเรลเซนมอบสิทธิ์ให้ได้คนนั้น จะได้เงิน 3 ล้านดอลลาร์ จากหนังระทึกขวัญมันกลายเป็นเกมเก้าอี้ดนตรีแห่งความตาย ศพที่สองถูกห่อพลาสติก และนำไปแขวนไว้ในตู้เย็นข้างๆศพแรก ตอนนี้ในตู้เย็นมีตุ๊กตาสองตัวแล้ว ความหวาดระแวงเริ่มกัดกินจิตใจของคนที่เหลือรอดมารีภรรยาสาวสวยของหนึ่งในหุ้นส่วน เริ่มสติแตกจิวสาวสวยอีกคนที่ดูเหมือน จะเป็นแค่ไม้ประดับก็เริ่มเผยท่าแท้ของความเห็นแก่ตัวผู้ชายในแก๊งเริ่มจับกลุ่มวางแผนหักหลังกันเอง สิ่งที่น่าตลกอย่างไร้กาจคือยิ่งมีคนตายตัวหารเงินรางวัลก็ยิ่งน้อย ลงคุณเห็นภาพไหมครับ แทนที่พวกเขาจะกลัวตายลึกๆ ในใจกลับมีความคิดแวบเข้ามาว่า ถ้าไอ้นั่นตาย ส่วนแบ่งของฉันก็จะเพิ่มขึ้น ฆาตกรที่แท้จริงยังคงลอยนวลและลงมือสังหารเหยื่ออย่างต่อเนื่องวิธีการฆ่านั้น เรียบง่ายรวดเร็วแต่ไร้ความปราณีไม่มีการไล่ล่าที่ยาวนานมีแต่ความตายที่มาถึงตัวแบบไม่ทันตั้งตัว ศพที่3ถูกพบในห้องนอนเลือดสาดกระเซ็นเปื้อนเฟอร์นิเจอร์ราคาแพง วิธีการจัดการเหมือนเดิมห่อพลาสติกลากไปห้องเย็นแขวนห้อยต่องแต่ง ตุ๊กตาตัวที่3 ตอนนี้ตู้เย็นเริ่มแน่นขนาดไปด้วยร่างที่แกว่งไกวไปมาภาพของศพที่ถูกห่อหุ้มด้วยพลาสติกใสสะท้อนแสงไฟนีออนสีฟ้าเยือกเย็นในห้องแช่แข็งมันช่างขัดแย้งกับแสงแดดอันอบอุ่นภายนอกอย่างสิ้นเชิงมันคือโลกสองใบที่ตัดกันอย่างรุนแรงโลกภายนอกที่แสร้งว่าเป็นผู้ดีมีอารยธรรมกับโลกภายในตู้เย็นที่เย็นชาดิบเถื่อนและไร้มนุษยธรรม อิซาเบลเด็กสาวผู้ไร้เดียงสาเริ่มรับรู้ถึงความผิดปกติเธอเห็นผู้ใหญ่เดินเข้าเดินออกห้องเย็น เธอเห็นสายตาที่เปลี่ยนไปของจอร์จสตาร์คเธอพยายามจะหาคำตอบแต่ในโลกของผู้ใหญ่ที่ขับเคลื่อนด้วยเงินเด็กอย่างเธอไม่มีที่ยืน ในขณะเดียวกันการแย่งชิงเช็คและสูตรเคมีก็ดุเดือดขึ้นมีการขโมยมีการปลอมแปลงมีการข่มขู่ทรูดี้ภรรยาของฟาเรนที่ตอนนี้กลายเป็นไม่ทรงเครื่องถูกบีบจากทุกทางให้เซ็นเอกสารขายสูตรนั้นเธอคิดว่าเธอคือผู้คุมเกมแต่หารู้ไม่ว่าเธอก็เป็นแค่หมากตัวหนึ่งที่รอเวลาถูกกำจัด ศพที่สี่ตามมาติดๆตุ๊กตาตัวที่สี่ในตู้เย็น ตอนนี้เหลือผู้รอดชีวิตเพียงไม่กี่คนความบ้าคลั่งเข้าครอบงำอย่างสมบูรณ์ไม่มีใครไว้ใจใครได้อีกต่อไปแม้แต่สามีภรรยาก็พร้อมจะหยิบมีดมาแทงข้างหลังกันได้ทุกเมื่อจอร์จสตาร์คที่ดูเหมือนจะเป็นผู้นำก็เริ่มเผยความอ่อนแอและความขี้ขลาดออกมาเขาไม่ใช่ผู้คุมเกมเขาเป็นแค่คนโลภที่ติดกับดักตัวเอง และแล้วเราก็มาถึงจุดไคลแม็กซ์ตุ๊กตาตัวที่ 5 เมื่อคนบนเกาะตายเกือบหมดฆาตกรตัวจริงหรือผู้ที่เหลือรอดคนสุดท้ายคิดว่าตัวเองชนะแล้วเงิน3 ล้านดอลลาร์สูตรเคมีทุกอย่างเป็นของเขาหรือเธอแต่เดี๋ยวก่อนกฎแห่งกรรมในหนังเรื่องนี้มันทำงานแบบทันตาเห็น ในฉากสุดท้ายที่เต็มไปด้วยความสับสนอนหมานการหักหลังซ้อนหักหลังเกิดขึ้นวินาทีต่อวินาทีคุณจะเดาไม่ถูกเลยว่าใครจะอยู่ใครจะไป สุดท้ายคนที่เหลือรอดคนสุดท้ายผมจะไม่บอกชื่อตรงๆให้คุณไปลุ้นหน้าจอแต่ไปว่าเป็นคนที่คุณคาดไม่ถึงที่สุดหรือไม่ก็เป็นคนที่ดูโลภที่สุดนั่นแหละเดินถือเช็คหรือสูตรเคมีนั้นด้วยความลำพองใจคิดว่าจะได้เสวยสุขกับเงินกองโต แต่ความจริงก็กระแทกหน้าเพราะความขัดแย้งสุดท้ายนำไปสู่การยิงกันเองจนตายตกไปตามกันร่างสุดท้ายล้มลง แล้วสูตรเคมีล่ะเงิน3 ล้านดอลลาร์ล่ะ ภาพสุดท้ายของหนังคือบทสรุปที่แสบสันที่สุดเช็คใบนั้นหรือกระดาษสูตรเคมีนั้นปลิวว่อนไปตามลมหล่นลงบนพื้นหรือถูกเผาไหม้ไปกับกองเพลิงแห่งความโลภไม่มีใครได้ใช้มันไม่มีใครได้ครอบครองมันเจ้าของที่แท้จริงของมันคือความตาย ตู้เย็นที่เต็มไปด้วยตุ๊กตา5ตัวหรือ5ศพที่แขวนเรียงรายยังคงทำงานของมันต่อไปด้วยเสียงมอเตอร์ที่ครางหึ่งๆรักษาความสดของศพเอาไว้ตลอดกาลในขณะที่เกาะสวรรค์แห่งนี้กลับคืนสู่ความเงียบสงบอีกครั้ง เหลือเพียงอิซาเบลเด็กสาวคนนั้นที่อาจจะเป็นคนเดียวที่รอดชีวิตหรือเปล่ายืนมองดูโศกนาฏกรรมทั้งหมดด้วยสายตาที่ว่างเปล่าเธอไม่ได้สูญเสียแค่คนรู้จักแต่เธอสูญเสียความศรัทธาในมนุษย์ไปจนหมดสิ้น 5 Does for an Ox Moon ไม่ใช่หนังที่เฉลยว่าใครฆ่าเพื่อความสะใจแต่หนังกำลังตะโกนใส่หน้าเราว่าภายใต้เสื้อผ้าอาภรณ์หรูหราภายใต้รอยยิ้มทางสังคมพวกเราทุกคนก็พร้อมจะเปลี่ยนคนอื่นให้กลายเป็นตุ๊กตาไร้ชีวิตได้ทันทีเพียงแค่มีผลประโยชน์มากพอวางอยู่ตรงหน้า แล้วคุณล่ะครับถ้ามีเช็ค3 ล้านดอลลาร์วางอยู่ข้างหน้า กับปุ่มกดที่ทำให้คนแปลกหน้าหายไปหนึ่งคนคุณจะกดปุ่มนั้นไหม บางทีคำตอบของคุณอาจจะน่ากลัวกว่าหนังเรื่องนี้ก็ได้นะครับ